สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมนะ LakA แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเล่น ROV กันนะ วันนี้ผมมีเจ้านี่เลย หูฟัง AirPods Pro 4 นะ เอ้ย Pro หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ Pro นะ หรือเรียกว่า Pro ไม่แน่ใจ มันคือรุ่นตัดเสียงรบกวนนะ คือขอเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนแรกอะผมมองหาหูฟัง แต่ผมอะไม่ชอบ in-ear มันจะมี in-ear ที่เป็นจุกอุด อันนั้นอะมันจะตัดเสียงรบกวนได้ดีมาก แต่ว่าอันเนี้ยเป็นรุ่นใหม่ของ Apple เขานะ ที่รุ่นเนี้ยมันจะมีการมี ANC นะ ก็คือมันจะมีการตัดเสียงรบกวนด้วยเนี่ย ตรงนี้นะ ก็คือตามนี้เลย Active Noise Cancellation นะ ก็คือตัดเสียงรบกวน แล้วผมลองใช้มาแล้ว อันเนี้ยคือดีมากดีจนผมอยากบอกต่อเลย อันนี้ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะ อันนี้ผมแบบรีวิวแบบเพราะผมชอบ ผมเลยมารีวิวให้ฟังเลย เดี๋ยวผมให้ดูดีไซน์ก่อนดีกว่า ดีไซน์มันก่อน ก็จริงๆผมใช้มาแล้วแหละ อันนี้พยายามจะทำให้มันเหลือรูปลักษณ์เดิมให้ได้มากที่สุดนะ <laughs> แต่ว่ามันก็จะเล็กๆ อุ้ย ออกไปก่อน ออกไปก่อน มันก็จะเล็กๆแบบประมาณนี้เลยนะ หน้าตามันก็จะประมาณนี้เลย เล็กมาก เล็กกว่าเดิมนะ ดูดิ เทียบกับมือผมดิ คือมันเล็กมากอ่ะ มันเล็กแบบ เล็กแบบ เล็กแบบจนผมกลัวหายอ่ะ <laughs> แล้วก็ข้างในหน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยนะ อย่างนี้เลย ก็โมเดลก็เหมือนหูฟัง earbud ปกตินะ คือผมอะชอบหูฟังที่เป็น earbud ใช่ แต่ว่าปกติอะผมจะใช้ของที่เป็นของพวกAndroid พวกที่ไม่ใช่ของ Apple อะ เพราะว่ามันจะตัดเสียงรบกวนได้ แต่ว่าพอมีมารุ่นเนี้ย มันตัดเสียงรบกวนได้แล้วแบบดีแบบดีมาก เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูด้วยนิดนึงนะ แต่ว่าขอพูดคร่าวๆก่อนก็คือระบบการตัดเสียงรบกวนของมันเนี่ย ในนี้มันจะมีไมโครชิปที่เขาเรียกว่าS2 นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็คือไมโครชิปตัวเนี้ย มันจะประมวลผลแล้วก็ตัดสิ่งที่เป็นเสียงรบกวนออกไป เสียงลม เสียงคนคุยกันอื่นๆอะไรเงี้ย มันก็จะจับทำให้เสียงที่เราได้ยินเนี่ย มันเหมือนเราอุดหูไปเลยอะทั้งที่มันไม่ได้อุดหูนะ คือใส่แบบผมใส่ได้ประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ผมยังไม่รู้สึกว่าปวดหูเลย ในขณะที่หูฟังที่มันเป็น in-ear ที่มันเป็นจุกอุดหูอะผมใส่แค่ชั่วโมงเดียว ผมก็รู้สึกว่าแม่งปวดหูแล้วอะคือเรานึกคิดออกไหม1 ชั่วโมง คือเราดูซีรีส์ยังไม่ทันจบเรื่องเลย มันก็ไม่ได้แล้วอะผมก็เลยแบบว่า พอมามีตัวนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งโอเคมาก ผมยกให้เป็นหูฟัง earbud ที่ดีที่สุดณตอนนี้นะ ใช่ แต่ราคาก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะ ถ้าใครสนใจ ใช่ ประมาณนี้เลย อันนี้แค่มาบอกต่อเรื่องอุปกรณ์ให้ฟังเฉยๆนะ <laughs> ใช่ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นี้ถ้าใช้งานต่อเนื่องนะ แบบต่อเนื่องเลยนะ ฟังนะ ผมฟังได้ประมาณเขาบริษัทเขาเคลมมาว่าใช้ได้ประมาณ 6 ชั่วโมงนะ แต่ผมลองดูนะ จากแบตเต็มๆใช้ได้อยู่ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงนะ ผมไม่ถึง 6 แน่นอน ผมลองละว่าไม่ถึง 6 แน่นอน แต่ว่าแค่ 4 ชั่วโมงสำหรับผมนะ 3 ชั่วโมงมันก็เหลือๆแล้วนะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ถึง 6 ชั่วโมง ผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงปกติ ถ้าเราแบบฟังเพลงดูหนังอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้ แล้วก็ จะบอกเรื่องเสียงเบสอีกนิดหน่อยคือเสียงเบสเนี่ยคมมากเบสแบบ กระหึ่มแบบกระหึ่มเลย เดี๋ยวผมจะแนะนำฟังก์ชันการใช้งานอีกนิดนึงนะ โอเค อันนี้คือเสียงที่ผมพูดจากไมค์ของหูฟังนะ เสียงก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ผมไม่ได้ตะเบงอะไรมากนะ ผมพูดแบบด้วยโทนแบบ monotone จัดๆเผลอๆพูดเบากว่าปกติด้วย ประมาณนี้เลย แล้วก็เราจะรู้สึกว่ารอบข้างเงียบมาก แต่ว่าเราสามารถกดตั้งค่าตรงนี้ได้นะ แต่ผมทำให้ดู เนี่ย อันนี้คือการตัดเสียงรบกวน เราจะฟังเสียงภายนอกเราก็ปรับไปอย่างงี้ เนี่ย คือผมไม่รู้ว่าที่อัดไปเนี่ยมันได้ยินไหม แต่คือแบบหูเราจะรู้สึกแบบวาบขึ้นมาเลยอย่างงี้เลย แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด ตามสภาวะนะ ก็คือถ้าเรามีการพูดหรือมีการคุย มันก็จะตัดเสียงออกไปให้เงียบ แล้วก็พอเราหยุดพูดมันก็จะฟัง คือมันอัจฉริยะมาก ดีมาก ใครอยากเอามาดูหนังฟังเพลงเล่นเกม คือครบเครื่องใช้ฟังได้ยาวๆ แล้วก็แบตดีมาก อยู่ได้แบบนานมาก แบบ 4-5 ชั่วโมง อยู่ได้สบายๆเลย แล้วก็ที่สำคัญคือผมชอบที่สุดคือไม่เจ็บหูเลย เหมาะกับการเล่นเกมนะ สมมุติเราอยากเล่น ROV เนี่ย เข้าไปเลย ก็ มันก็จะเบาเลย ก็เดี๋ยวจะเป็นไง เดี๋ยวก็ เดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่ง ตอนเล่นเกมนะ แต่ผมเชื่อมั่นอยู่แล้วแหละ
ากัน
แล้วก็ ตรงนี้นะ เรื่อง ROV นะ ผมยังอยู่ rank แค่นี้อยู่เลย <laughs> ยังไม่ได้ไต่ rank เลยนะ ไม่ค่อยว่าง คือผมก็เล่นแหละ แต่ว่ามันแพ้ <laughs> ประมาณนี้เลย ก็มารีวิวหูฟังเฉยๆนะ ใครหาหูฟังเล่นเกม หูฟังดูหนัง หูฟังฟังเพลง ดูหนังเล่นเกมอะไร ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ครบเครื่องนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ